ครับผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับวันนี้มากันค่ำหน่อยนะครับ ก็พอดีว่า เก็บกวาดบ้านนะครับเก็บกวาดพื้นที่นะครับแล้วก็เคลียร์ในเรื่องของตู้ฟักนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ไก่น้อยชุดที่อยู่ในตู้ฟักนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตู้ฟักน่า จะเกิน50ตัวมั้งครับ มันหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับเนี่ยครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ ไก่งวงนะครับ นกเป็ดน้ำยังอยู่นะครับอยู่แอบอยู่นะครับ ไปละ ไปนู่นแล้วตรงนู้นก็มีครับนู่นครับ <laughs> อันนี้เป็นคอกอนุบาลนะครับ เนี่ยเอาปล่อยลงคอกอนุบาลยกพื้นนะครับอันนี้เป็นคอกยกพื้นนะครับ นู่นนะเป็ดบาบารี่1 2 3 4 5 6ตัวครับเป็ดบาบารี่ แล้วก็มีไก่งวงนะครับ ไก่งวงนี่เดี๋ยวเช็คดูก่อนไก่งวงนี่มีผู้ใหญ่ใจดีจะรับไป เลี้ยงนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับไก่งวง แล้วก็มี Rhode Island Red นะครับแล้วก็ Leghorn นะครับตัวไหนนี่ครับโตแล้วครับประมาณ2สัปดาห์มีนะครับรุ่นนี้ครับ2สัปดาห์นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ เป็นรุ่น1สัปดาห์กว่าๆนะครับนู่นครับปีกมันเริ่มแข็งแล้วนะครับบินได้นะครับรุ่นเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยครับรุ่นเนี้ย นี่เขากำลังมาอยู่คอกใหม่นะครับมันจะ แห่ๆหน่อยนะครับเปรียวๆนะครับวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นนะครับ ดูเป็ดครับดูเป็ด เป็ดบาบารี่เริ่มแข็งแรงแล้วนกเป็ดน้ำก็ตามเป็ดนะครับ เนี่ยมันอยู่นี่ตัวนึงนะครับนู่นอีกตัวครับนู่นครับ ไฟมันแจ่มเกินนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ไก่ต๊อกนะครับหลงมา1ตัวนะครับเนี่ยครับออกก่อนเพื่อนเขาครับ นี่แล้วก็มีพวกไก่ดำนะครับออสตรอลอปนะครับแบ่งได้นะครับออสตรอลอปนี่ครับสี blue นะครับสี blue สี black มีหมดนะครับ แต่สี splash นี่ยังไม่เห็นนะครับ นะครับ ไก่งวง1 2 3 4 4ตัว5 6 7 7ตัว ไก่งวงน่าจะ7ตัว นะครับกินอาหารแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมาหลอดไฟนะครับที่จะใช้กกนะครับผมใช้100วัตต์นะครับ ประมาณ100วัตต์เพราะว่า ลูกไก่เยอะนะครับแล้วก็พื้นที่กว้างนะครับก็อยู่เนี่ยเดี๋ยวมันหนาวๆนะครับเขาก็จะมาอยู่ใต้ไฟนะครับ น้ำก็ให้2กระปุกนะครับเพราะว่า จำนวนไก่เยอะนะครับรางอาหาร3รางนะครับ3ที่ครับนี่ครับ พอผมมาอยู่ตรงนี้มันก็จะไปตรงนู้นกันนะครับพอผมมาอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่เขาก็จะมาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ก็แบ่งนะครับสำหรับลูกไก่นะครับลูกไก่ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมี Rhode Island Red นะครับไก่ดำนะครับ ออสตรอลอปนะครับแล้วก็ Leghorn นะครับ บาพลีนะครับบาพลีนี่ บาพลีน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบาพลี นี่ครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ มีลูกไก่รุ่น1สัปดาห์2สัปดาห์นะครับ ประมาณเนี่ยครับ1สัปดาห์2สัปดาห์ครับ อันนี้ตัวนี้เป็นอะไรอีกต้องรักษาอีกอะ อ๋อขาแบะนะครับไก่งวงครับ ไม่สมบูรณ์1ตัวครับ เป็ดบาร์บารี่6ตัวครับทั้งหมด6ตัวที่ออกมาจากไข่ชุดนั้นมี7ฟองนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปอัปเดตไข่เป็ดบาร์บารี่นะครับข้างนอกไข่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตตอนกลางวันครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ไก่ต๊อกมานี่1ตัวครับไก่ต๊อก ต๊อกน้อยครับนะครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับในเรื่องไก่นะครับคือรับไปแล้วนะครับก็กกไฟอีกสักหน่อยนะครับให้อยู่สัก1เดือนนะครับแล้วค่อยปล่อยลงพื้นนะครับ เนี่ยครับการอนุบาลลูกไก่นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหลอดไฟกบนะครับแล้วก็พื้นที่คอกอนุบาลเนี่ยกันลมให้หมดทั้ง4ด้านนะครับห้ามให้ลมเข้าเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้อ่อนต่อ พวกลมหนาวลมเย็นพวกนี้ครับอันตรายนะครับอันตรายต่อลูกไก่นะครับแล้วก็ มีน้ำให้กินนะครับเพียงพอนะครับอย่าเอาอันใหญ่นะครับอันใหญ่ลูกไก่ตกไปตายนะครับต้องใช้อันเล็กแบบนี้นะครับ คือผมเคยให้แบบลูกไก่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเอา ของไก่โตให้นะครับลูกไก่มันตกลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับ อาจจะตายได้นะครับแล้วก็ วิตามินนะครับวิตามินก็ให้ สลับนะครับถ้าใครจะให้นะครับ อย่าให้วิตามินทุกๆวันนะครับเราต้องให้แบบว่าวันนี้วิตามินพรุ่งนี้ก็ให้เป็น น้ำเปล่านะครับสลับกันนะครับเพราะวิตามินมันเป็นยานะครับพวกไบโอ B12 นะครับ เป็นยาปฏิชีวนะนะครับ ก็ถ้าให้ติดต่อกันก็คือลูกไก่ก็จะได้รับสารเคมีที่มากนะครับแล้วลูกไก่ก็จะทรุดๆตายไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องอาหารนะครับอาหารให้เป็นอาหารไก่ไข่แรกเกิดนะครับ ไก่ไข่แรกเกิดในที่นี้ก็เป็นไก่เนื้อก็ได้ไก่ ไข่แรกเกิดก็ได้ไก่เนื้อก็ได้นะครับอาหารไก่เนื้อก็ได้หรือว่าอาหารพวกไก่ชนนะครับอาหารพวกขุนศึกพวกนี้ครับ จะโตไวอาหารหมูได้นะครับอาหารหมูแต่ถ้าให้เป็นอาหารไก่นะครับอาหารไก่เนื้อหรือไก่ไข่นะครับ แบบแรกเกิดนะครับอย่าให้เกิน3สัปดาห์นะครับ คือถ้ามันเกิน3สัปดาห์ไปปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นอาหารไก่พื้นเมืองไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็เพราะว่ามันจะเขียนติดข้างซองไว้เลยนะครับว่าอาหารผสมยาอย่างนี้นะครับก็ลองดูนะครับคือ เมื่อก่อนนะครับ ผมพบเจอกับตัวเองมานะครับ คือให้อาหารไก่แรกเกิดเนี่ย ให้ตลอดนะครับ ให้จนไก่อายุ1เดือน2เดือน3เดือนก็ยังให้นะครับ พอได้รับในปริมาณมากๆอย่างไก่ประมาณ3เดือนอย่างเงี้ยครับ2เดือนกว่าอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ถึง2เดือนก็ได้นะครับ เดือนกว่าๆก็เริ่มไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้รับยาในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ เขาจะเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับ อาหารผสมยาอย่างเงี้ยครับมีชื่อตัวยาพร้อมนะครับ อยู่ข้างกระสอบนะครับ ตรงวันเดือนปีเกิด เอ้ยวันที่ผลิตและวันหมดอายุนะครับ นั่นนะครับ ลองหาดูนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากนะครับ ในการอนุบาลลูกไก่นะครับ แล้วก็ลูกไก่อย่างเงี้ยครับ ออกมาได้ 4-5 วันนะครับ ก็ทำวัคซีนได้เลยนะครับ ชุดนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ทำออกจากตู้ทำวัคซีนแล้วก็มาไว้ในเนี่ยครับ นี่ครับ ก็มีลูกไก่ ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ในแก๊งเนี่ยครับ นี่ครับก็ อยู่ดีกินดีครับ กันลมกันฝนให้เรียบร้อยครับ แล้วก็วัสดุรองพื้นนะครับ ถ้าใครมีเป็นแกบก็แนะนำให้เป็นแกบนะครับ แต่ผมหาแกบไม่ได้ครับ ก็เลยใช้ฟางนะครับ พอเราก็ดูเอานะครับ ว่ามูลไก่มันเยอะขนาดไหนนะครับ พอเยอะแบบ มันเยอะมากๆแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็คือเอาลูกไก่ออกแล้วก็เปลี่ยนทำความสะอาดแล้วก็เอาลูกไก่เข้ามาใหม่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือพวก ไอเนี้ยครับ วัสดุรองพื้นแล้วก็ไอเนี้ยครับ น้ำแล้วก็อาหารนะครับ แล้วก็ไฟกกนะครับ ไฟกกถ้าจะให้ดีมีสัก2หลอดนะครับ มีสัก2หลอด2หลอดเพราะอะไรครับ เพราะ คือบางทีมันขาดหลอดนึงนะครับ ยังเหลืออีกหลอดนึงนะครับ อันเนี้ยผม มันฉุกเฉินนะครับ ผมก็เลยใช้หลอดเดียวไปก่อน ปกติจะมี2หลอดนะครับ ถ้าคอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะแบบถ้ามันขาดปุ๊บมันยังเหลืออีกหลอดนึงนะครับ เหมือนตู้ฟักอะครับ ตู้ฟักก็ใช้2หลอดนะครับ แต่ถ้าลูกไก่ไม่เยอะนะครับ ลูกไก่ไม่เยอะคือคอกอนุบาลที่เล็กกว่านี้นะครับ ก็แค่หลอดเดียวก็เพียงพอนะครับ แต่อันนี้มันกว้างนะครับ กว้าง น่าจะ2เมตรกว่านะครับ2เมตร น่าจะประมาณ2เมตรนะครับ เนี่ยครับ นะครับ นี่ ยาว2เมตรนะครับ กว้างประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ลูกไก่ก็น่าจะลูกไก่ลูกเป็ดนะครับ รวมกันเลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ 50ตัวนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ปล่อยนะครับ ชุดนี้แบ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ แถมครับ มีแถมให้แน่นอนนะครับ สำหรับลูกไก่นะครับ แต่พ่อแม่พันธุ์นี่เราแถมไม่ได้นะครับ <laughs> มันตัวโตนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ลูกไก่ทั้งหมดนะครับ ที่ออกมาจาก ตู้ฟักวันก่อนนะครับ ที่เราอัปเดตให้ชมนะครับ ไอ้พวกนี้มันอยู่ในตู้ฟักของผมหมดเลยนะครับ <laughs> น่าจะ ประมาณน่าจะ3รุ่น2รุ่น3รุ่นนะครับ2รุ่น3รุ่นในที่นี้ก็คือ แบบเอาไข่เข้าไปสามครั้งอะครับ เนี่ยออกมาออสตรอล็อปก็เยอะครับ ออกมาแล้วเลี้ยงไว้ในตู้นะครับช่วงนั้นคอกอนุบาลมันยังไม่ว่างนะครับ ก็เอาไก่ที่โตแล้วลงพื้นไปแล้วนะครับ เนี่ยครับก็ทั้งหมดนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่ครับอยู่ในตู้นะครับแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดตู้ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องความสะอาดยกใหญ่ครับเพราะว่ามูลไก่แล้วก็พวก ขี้เป็ดนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอยู่ในตู้นะครับต้องทำความสะอาดนะครับให้ตู้สะอาดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาแบ่งลูกไก่นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับมีรุ่นนี้นะครับที่โตสุดนะครับประมาณนี้ครับน่าจะ2 สัปดาห์นิดๆนะครับ ครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม